ท่านทั้งหลายอาบัติที่สังฆาทิเศษสิบสามเหล่านี้ย่อมมาสู่เทศปล่อยสุกะเป็นไปด้วยความจงใจเว้นไว้แต่ฝันเป็นสังฆาทิเศษหนึ่งภิกษุใดกำหนัดและมีจิตแปรปรวนความเขาคึงด้วยกายกับมาตุคามแต่มือก็ตามท้องผมก็ตามรูปคำอวัยวะอันใดอันหนึ่งเป็นสังฆาทิเศษอันหนึ่งภิกษุใด กำหนัดและมีจิตแปรปรวนพูดเคาะมาตุคามด้วยวาจาชั่วหยาบเหมือนชายหนุ่มพูดเคาะหญิงสาวด้วยวาจาพาดพิงหญิงเมถุนเป็นสังฆาทิเศษอันหนึ่งภิกษุใดกำหนัดและมีจิตแปรปรวนแล้วกล่าวคุณแห่งกรรมเลอกรรม ตนในสำนักมาตุคามด้วยถ้อยคำพาดพิงถึงเมถุนว่าน้องหญิงหญิงใดบำเรอผู้พฤติพรหมจรรย์มีเสียงกัลยาณธรรมเช่นเรานั้นเป็นยอดแห่งการบำเรอทั้งหลายเป็นสังฆาทิเศษอันหนึ่งภิกษุใดถึงความผู้เที่ยวสื่อ คือบอกความประสงค์ของชายกับหญิงก็ดีของความประสงค์ของหญิงกับชายก็ดีในความเป็นเมียก็ตามในความเป็นชู้ก็ตามโดยที่สุดบอกแม้แก่หญิงให้สยาจะพึงอยู่ร่วมขณะเป็นสังฆาทิเศษอันหนึ่งภิกษุจะให้ทำกุฏิอันหาเจ้าของไม่ได้ เฉพาะตนเองด้วยการขอเองพึงทำให้ได้ประมาณนี้ประมาณใน การทำกุฏินั้นโดยยาวสิบสองคืบกว้างเจ็ดคืบด้วยคืบพระสุกตะวัดร่วมในพึงนำภิกษุทั้งหลายไปเพื่อแสดงที่ภิกษุนั้น พึงแสดงที่อันไม่มีผู้จองไว้อันมีชานล่อหาภิกษุใดทำกุฏิด้วยการขอเองในที่นั้นอันมีผู้จองไว้อันหาชานล่อไม่ได้หรือไม่นำภิกษุทั้งหลายไปเพื่อแสดงที่หรือทำให้ล่วงประมาณเป็นสังฆาทิเศษอันหนึ่งภิกษุจะให้ทำวิหารใหญ่ อันมีเจ้าของเฉพาะตนเองพึงนำภิกษุทั้งหลายไปเพื่อแสดงที่ภิกษุเหล่านั้นพึงแสดงที่อันไม่มีผู้จองไว้อันมีชานล่อหาภิกษุใดทำวิหาร ใหญ่ในที่มีผู้จองไว้หาชานล่อไม่ได้หรือไม่นำภิกษุทั้งหลายไปเพื่อแสดงที่เป็นสังฆาทิเศษอันหนึ่งภิกษุใดขัดใจมีโทสะไม่แช่มชื่นตามกำจัดโจรด้วยอาบัติมีโทษถึงปาราชิกอันหามูลไม่ได้โดยเหตุไฉน เราจะยังเธอให้ขึ้นจากพรหมจรรย์นี้ได้ครั้นสมัยอื่นแต่นั้นอันผู้ใดผู้หนึ่งถือก็ตามไม่ถือเอาก็ตามแต่ที่กรนั้นเป็นเรื่องหามูลไม่ได้และภิกษุย่อมยังอินโทสะอยู่เป็นสังฆาทิเศษอันหนึ่งภิกษุใดขัดใจมีโทสะไม่แช่มชื่นถือเอกเทศบางแห่งแห่งอธิกรณ์นั้นเป็นเรื่องอื่นให้เป็นเลสตามกำจัดโจทย์ ด้วยธรรมอันมีโทษถึงปาราชิกด้วยหมายว่าแม้ไฉนเราจะยังเธอให้ขึ้นจากพรหมจรรย์นี้ได้ครั้นสมัยอื่นแต่นั้นอันผู้ใดผู้หนึ่งถือเอาก็ตามไม่ถือเอาก็ตามแต่อธิกรณ์นั้นเป็นเรื่อง อื่นเป็นเอกเทศบางแห่ง ถือเอาพอเป็นเลสและภิกษุย่อมยังอินโทสะอยู่เป็นสังฆาทิเศษหนึ่งภิกษุใดตะเกียกตะกายทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงหรือถือเอาอธิกรณ์อันเป็นเรื่อง เป็นเหตุแตกกันมายกย่องยันอยู่ภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่านอย่าได้ตะเกียกตะกาย เพื่อทำลายสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงหรือถือเอาอธิกรณ์เป็นเหตุแตกแยกกันมายกย่องยันอยู่ขอท่านจงพร้อมเพรียงด้วยสงฆ์ว่าสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงปองดองไม่วิวาทมีอุเทศเดียวกันย่อมอยู่ผาสุกและภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ยังยกย่องอยู่อย่างนั้นเทียภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงสวดสมนุภาพคือการสวดประกาศห้ามกว่าจะครบสามครั้งให้สละกรรมนั้นเสียหากเธอสวดสมนุภาพกว่าจะครบสาม จบอยู่สละกรรมนั้นได้เป็นการดีหากไม่สละเป็นสังฆาทิเศษอันหนึ่งภิกษุ มีอันหนึ่งมีภิกษุผู้ประพฤติตามผู้พูดเข้ากันของภิกษุหนึ่งรูปสองรูปสามรูปบ้างเธอทั้งหลายว่ากล่าวอย่างนี้ว่าขอท่านอย่าได้กล่าวคำอะไรอะไรต่อภิกษุนั้น ภิกษุนั่นกล่าวถูกธรรมด้วยภิกษุนั่นกล่าวถูกวินัยด้วยภิกษุนั้นถือเอาความพอใจและความชอบใจของพวกข้าเจ้าด้วยเธอรู้ใจของพวกข้าเจ้า จึงกล่าวคำที่เธอกล่าวนั้นย่อมควรแม้แก่พวกเจ้าภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่านอย่า ท่านทั้งหลายอย่าได้กล่าวอย่างนั้นภิกษุนั้นหาได้กล่าวถูกธรรมไม่ด้วยหาได้กล่าวถูกวินัยไม่ด้วยความทำลายสงฆ์อย่าได้ชอบแม้แก่พวกท่าน ขอใจพวกท่านจงพร้อมเพรียงกันในสงฆ์เพราะว่าสงฆ์ผู้พร้อมเพรียงปองดองไม่วิวาทมีอุเทศเดียวกันย่อมอยู่ผาสุขและภิกษุเหล่านั้นอันภิกษุ ทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ยังยกย่องอยู่อย่างนั้นเทียวภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงสวดสมนุภาพปัจจครบสามจบให้สละกรรมนั้นเสียหากเธอทั้งหลายสวดสวดสมนุภาพปัจจครบสามจบสละกรรมนั้นได้เป็นการดีหากไม่สละ เป็นสังฆาทิเสสหนึ่งภิกษุ เป็นผู้มีสันดานแห่งคนว่ายาก อันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวถูก ภิกษุ อันหนึ่งภิกษุเป็นผู้มีสัญชาติแห่งคนว่ายากอันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่ถูก ทางธรรมในสิกขาบททั้งหลายอันเนื่องมาในอุเทศคือปาฏิโมกข์ธรรม ตนนั้นเป็นให้ใครๆเขาว่ากล่าวไม่ได้ด้วยการโต้เถียงว่าพวกท่านอย่าได้กล่าวอะไรต่อเราเป็นคำดีก็ตามคำชั่วก็ตามแม้เราก็จะไม่กล่าวคำอะไรต่อพวกท่าน เหมือนกันจะเป็นคำดีก็ตามคำชั่วก็ตามขอพวกท่านจงเว้นจากการว่ากล่าวเราเสียภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายมุ่งว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ ว่าท่านอย่าได้ทำตนให้เป็น ผู้อันใครๆเขาว่าไม่ได้ขอท่านจงทำตนให้เป็นคนที่ เขาว่าได้แลแม้ท่านก็จงกล่าว ภิกษุ แม้ท่านก็จงว่ากล่าวภิกษุทั้งหลายโดยชอบธรรมแม้ภิกษุทั้งหลายก็จะว่ากล่าวท่านโดยชอบธรรมเพราะว่าบริษัทของพระพุทธเจ้าเจริญแล้วด้วยอาการอย่างนี้คือด้วยการว่ากล่าวซึ่งกันและกันได้เตือน กันและกันให้ออกจากอาบัติและภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนั้นยังยกย่องอยู่อย่างนั้นเทียวภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงสวดสมนุภาพกว่าจะครบสามจบ ไม่ให้สละกรรมนั้นเสียหากเธอสวดสวดสมนุภาพกว่าจะครบสามจบสละกรรมนั้นได้เป็นการดีหากไม่สละเป็นสังฆาทิเสสหนึ่งภิกษุเข้าไปอาศัยในบ้านก็ดีนิคมก็ดีแห่งใดแห่งหนึ่งเป็นผู้ประทุษร้ายสกุลมีความประพฤติเลวทราม ความประพฤติเลวทรามของเธอเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วยแล้วสกุลทั้งหลายอันเธอประทุษร้ายแล้วเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วยภิกษุนั้นภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอย่างนี้ว่าท่าน เป็นผู้ประทุษร้ายสกุลมีความประพฤติเลวทรามความประพฤติเลวทรามของท่านเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วย และสกุลทั้งหลายอันท่านประทุษร้ายแล้วเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วยท่านจงหลีกไปเสียจากอาวาสนี้ท่านอย่าอยู่ในที่นี้อีกและภิกษุนั้นอาภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ พึงกล่าวกับภิกษุเหล่านั้นอย่างนี้ว่าพวกท่านถึงความพอใจถึงความขัดเคืองความหลงความกลัวย่อมขับภิกษุบางรูปและไม่ขับภิกษุบางรูปเพราะอาบัติเช่นเดียวกันภิกษุนั้น อันภิกษุทั้งหลายพึงว่ากล่าวอยู่อย่างนี้ ว่าท่านอย่าได้กล่าวอย่างนั้นภิกษุทั้งหลายหาให้ถึงความพอใจถึงความขัดเคืองความหลงความกลัวไม่ท่านเองแลเป็นผู้ทุสร้ายสกุลมีความประพฤติเลวทรามความประพฤติเลวทรามของท่านเขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วยและสกุลทั้งหลายอันท่านประทุษร้ายแล้ว เขาได้เห็นอยู่ด้วยเขาได้ยินอยู่ด้วยท่านจงหลีกไปเสียจากอาวาสนี้ท่านอยู่ในที่นี้อีกและภิกษุนั้นในภิกษุทั้งหลายว่ากล่าวอยู่อย่างนั้นยังยกย่องอยู่อย่างนั้นเทียวภิกษุนั้นอันภิกษุทั้งหลายพึงสวดสมนุภาพกว่าจะครบสามจบ เพื่อให้สละกรรมนั้นเสียหากเธอสวดสวดสมนุภาพกว่าจะครบสามจบสละกรรมนั้นได้เป็นการดีหากไม่สละเป็นสังฆาทิเศษท่านทั้งหลายทำชื่อสังฆาทิเศษสิบสามเป็นปัทมาปฏิกะให้ต้องอาบัติแต่แรกทำเก้าประการเป็นยาวตติยกะให้ต้องอาบัติ เมื่อสงฆ์สวดประกาศห้ามครบสามครั้งสี่ประการ <coughs> ภิกษุต้องทำเหล่าใดอันใดอันหนึ่งรู้อยู่ปกปิดไว้สิ้นวันเพียงใดภิกษุนั้นถึงจะไม่ปรารถนาก็พึงจำปริวาสสิ้นวันเท่าที่ปกปิดไว้นั้นภิกษุอยู่ปริวาสครบตามวันที่ปิดแล้ว พึงปฏิบัติเพื่อภิกษุมานัตเกินขึ้นไปหกราตรีภิกษุได้ประพฤติมานัตหกราตรีแล้วหมู่คณะยี่สิบจะพึงมีณสีมาใดภิกษุนั้นพึงอภานเธอณสีมานั้นถ้าภิกษุสงฆ์คณะยี่สิบหย่อนด้วย ภิกษุแม้องค์หนึ่งไม่ครบยี่สิบหาอภานภิกษุนั้นไปภิกษุนั้นก็หาเป็นอภานไม่ภิกษุทั้งหลายที่เป็นกาลกะสงฆ์ก็เป็นอนุพุทธเจ้าจะพึงติเตียนนี่เป็นสามีจิกรรมในเรื่องนั้นข้าเจ้าถามท่านทั้งหลายในข้อเหล่านั้น ว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าถามในครั้งที่สองว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือข้าพเจ้าถามในครั้งที่สามว่าท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วหรือท่านทั้งหลายเป็นผู้บริสุทธิ์แล้วเหตุนั้นจึงนิ่งข้าเจ้า ย่อมทรงจำความไว้อย่างนี้ สังฆาทิเศษจบ